I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
สวัสดีครับนี่รายการเกมไลน์ทีวีนะครับผมวันนี้ น้องๆ request มาว่าอยากดูการตั้งค่าของของผมนะก็ จัดให้ครับผมแต่ว่าแนะนำว่าเป็น ความถนัดของตัวเองดีกว่านะ แต่ว่าถ้าอยากดูก็เดี๋ยวดูให้นะครับผมนี่คือ อันนี้คือการตั้งค่าของระบบเกมก็ผมจะเปิดผมจะปิดเลือดไว้นะ เพราะว่าเลือดมันจะแบบบังอ่ะ บังคนแล้วมองไม่เห็นนะครับผมแต่ สำหรับใครที่เปิดก็เปิดได้ครับผมเปิดไว้จะได้รู้ว่าตัวเองยิงโดนนะครับผมแต่ว่ามันบังอ่ะ เวลาเลือดมันออกมันบังก็เลยปิดไว้ อันนี้ก็คือเอ่อ แสดงผลการยิง ก็มันจะเป็นแบบว่า เอ่อเวลายิงแล้วมันมันมีแบบ โอ๊ยลิ้นพันจะมีแบบว่าไอ้กลมๆแดงๆขึ้นมาครับผม คือ ซึ่งแบบว่ามันแบบเวลาถ้าเรายิงโดนเนี่ยมันจะมีกลมๆแดงๆขึ้นมาก็เอาช่วยได้ครับเวลาแบบว่าพวกควัน เวลามีควันอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถดูได้เอ้ยเรายิงโดนนะอะไรเงี้ยจะมีแดงๆขึ้นมาครับ การตั้งค่าวิดีโอก็ของผมเป็น หนึ่งพันร้อยยี่สิบเอ้ยหนึ่งพันยี่สิบสี่นะผมก็คูณเจ็ดร้อยคูณสิบแปด ก็ เอช แซด นะผมแค่หกสิบเอง บอกได้เจ็ดสิบแต่ผมเล่นหกสิบนะครับผม ก็สีสามสองนะ นี่ก็ตามนี้ interface ก็ ผมตั้งแค่สองอันนะครับผมเพราะว่าอันแรกผมใช้คือเอาไว้ดูเพื่อนนะครับผมมันจะเห็นชื่อเพื่อนเรา อันสุดท้ายก็คือฟังก์ชันสถิติการลบหนึ่งต่อหนึ่งก็ จะได้เห็นฝ่ายตรงข้ามว่าเอาอะไรยิงเรายิงเราไปกี่ตัวแล้วเรายิงเขาได้กี่ตัวแล้วอะไรประมาณนี้ครับ หน้าต่างภารกิจก็เปิดไว้ก็ได้ครับใครที่ยังทำภารกิจไม่เสร็จอะไรพวกนี้ แต่กดแท็บดูภารกิจได้ก็ได้เหมือนกันครับผมเลยไม่จำเป็นต้องกดเอ้ยเราไม่จำเป็นต้อง ติ๊กให้มันแบบขึ้นมาทางด้านซ้ายเกะกะ ส่วนเสียงก็ ต้องปรับอันนี้ให้เป็นร้อยนะผมจะได้ฟังเสียงได้นะครับ เพราะถ้าปรับเสียงไม่ถึงร้อยอย่างเงี้ย จะได้ยินไม่ครบถ้วนนะอย่างเช่นปรับประมาณสักยี่สิบเงี้ยเสียงเท้าเสียงอะไรเงี้ยมันจะได้ยินไม่ชัดเจนนะผม ส่วนนี้คือเสียงภายในเกมนะผมส่วน ฟังได้แค่เสียงเอ่อของหูฟัง สองจุดหนึ่ง ครับผมได้แค่มากสุดคือ สองจุดหนึ่ง นะฮะ ห้าจุดหนึ่ง อะไรมาใช้ก็ใช้ได้แค่ สองจุดหนึ่ง การบังคับที่ผมเปลี่ยนก็มีแค่เอ่อ อืม เปลี่ยนแค่ตัว B แหละครับผม ตัว B แยกคู่นะเปลี่ยนมาเป็นตัว V แค่นี้นะครับ การแสดงผลก็กระสุน กับเอฟเฟกต์รอยกระสุนแค่นี้ครับผมสองอย่าง ที่เหลือผมปิดไว้ อันนี้ก็คือท่าตายนะครับผมท่าตายผมก็ปิดไว้ให้มันบอกว่านอนตายไปเลย แล้วก็เอฟเฟกต์คุณภาพเงาอะไรปรับต่ำหมดเลยครับผม อันนี้ก็ คำเชิญก็ปิดนะผมเพราะว่ามันรำคาญที่เหลืออันวันหมดเลย มาโคไม่มีครับผม ก็ฉายาที่ใช้ส่วนใหญ่ปัจจุบันก็ อืม ก็จะเป็นฉายาแบบนี้ครับผมใช้แบบหลักๆเลยนะครับ ลั่น ลั่นสี่เงี้ยลั่นสี่ลั่นสามสไนสี่สไนสามนะแล้วก็ระเบิดกับโยกอันนี้อันนี้ใส่ตลอดชีวิตครับผมฉายานี้ เออลืม เอ่อความไวเมาส์ อันนี้ด้วยเออลืมนี่ด้วยหมุน map ก็คือ map เวลาดูเราดู map เนี้ยมันจะหมุนเนี่ย คือถ้าเราปรับแบบคงที่อย่างเงี้ย คงที่ก็คือ map มันก็จะไม่หมุนมันจะอยู่คงที่เลยนะครับผม ต้องต้องไปดูในเกมเอานะอันนี้ผมบอกไม่ถูกอะแล้วแต่ความถนัดครับผม ส่วนมากแนะนำในเนี้ยคือแล้วแต่ความถนัดหมดเลยนะคือ เราต้องดูดูเอาอะดูเองนะว่าเราถนัดแบบไหนนะครับผม ก็ตั้งตามก็ได้แล้วแต่ ดี พี ไอ ของผมผมใช้ ดี พี ไอ ของเมาส์ เมาส์กากๆครับผมธรรมดาร้อยร้อยกว่าบาท นะครับผม ดี พี ไอ เมาส์ได้ร้อยห้าสิบ เอ้ยห้าร้อย ดี พี ไอ เมาส์ห้าร้อยนะครับผม ก็ความไวเมาส์ในเกมก็ หนึ่งเอ้ยศูนย์จุดหนึ่งสามนะครับแล้วก็มุมมองผมเลือกมุมมองหกสิบเจ็ด แต่จริงๆผมถนัดมุมมองแปดสิบมากกว่านะผมมันเห็นได้ทั่วดีนะครับแต่ว่าที่มาเล่นหกสิบเจ็ดก็เพราะว่า เราเจอศัตรูตรงหน้าอย่างเงี้ยมันตัวเล็กมากเรายิงมันไม่โดนนะผมแบบ มองไม่เห็นนะนะ ก็เลยต้องแบบปรับมุมมองให้มันเห็น ให้มันชัดขึ้นจะได้ยิงได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ผลเสียก็มีก็คือด้านข้างอะไรเงี้ยเราจะมองไม่เห็น คือถ้าปรับยิ่งยิ่งไกลมากก็จะยิ่งมองไม่เห็นด้านข้างๆนะครับผม ก็ ปรับแล้วแต่ความถนัดนะครับผมนักแข่งนักแข่งแปดเล่นแปดสิบก็มีนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็เล่นแต่ตามถนัดนะครับผม โอเคครับก็ พอหาความถนัดเจอแล้วก็ ลองฝึกกับแบบนั้นดูครับผมว่าเล่นได้ไหมโอเคผมสำหรับวันนี้เจอกันครับผม